เชือกแรกพี่ชัยมงคลเชือกที่สองเป็นพลายบัวทองครับ เชือกที่สาม ทองคูณ เชือกที่สี่พังพี่ดาว เชือกที่ห้าเจคำหมื่น เชือกที่หกสีนวล เชือกที่เจ็ด สาวสวยของเรานะครับแม่ขันเงิน เชือกที่แปดเนี่ยน้องโพเงิน เชือกที่เก้า พ่อใหญ่ทองคำท้ายสุดสุดท้ายลูกชายล่านะครับสิงห์มงคลจ้า นี่ขบวน ยาวเหยียดเลยขบวนยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากๆครับ
พี่ช้างพี่ช้าง